สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปัณฑิกา สุขเลิศ ชื่อเล่นชื่อแบม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์ สาขาฟิสิกส์ประยุกต์ จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ ปัจจุบันประกอบอาชีพวิศวกรอิเล็กทรอนิกส์ ดิฉันมีความสนใจในเรื่องของการคมนาคมค่ะ ฉันเชื่อว่าการคมนาคมเป็นเส้นเลือดใหญ่ในการหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งสินค้าจากแหล่งผลิตสู่ตลาด การเดินทางของนักท่องเที่ยว การเคลื่อนย้ายแรงงานและผู้คน การคมนาคมที่มีประสิทธิภาพ จะช่วยลดต้นทุนและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ดิฉันคิดว่ามี4ปัญหาหลักๆที่ควรจะแก้ไข คือ 1. การจราจรติดขัดเรื้อรังในเมืองใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพมหานคร การเสียเวลาบนท้องถนนแต่ละวันไม่เพียงแต่บั่นทอนสุขภาพจิต แต่ยังหมายถึงการสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจมหาศาล ทั้งในแง่ของเวลาทำงานที่หายไป ต้นทุนการขนส่งที่เพิ่มขึ้น และประสิทธิภาพการผลิตที่ลดลง 2. การเข้าถึงขนส่งสาธารณะที่ไม่ทั่วถึงและครอบคลุม การพึ่งพารถยนต์ส่วนตัวสูงทำให้การจราจรติดขัด และการสร้างมลพิษที่ก่อให้เกิดฝุ่น PM 2.5 และภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนที่เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากขาดระบบขนส่งสาธารณะที่มีประสิทธิภาพและเข้าถึงได้ในทุกพื้นที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงโอกาสทางเศรษฐกิจและสังคม 3. โครงข่ายที่ไม่สมบูรณ์และขาดการเชื่อมโยง แม้จะมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง แต่ในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในต่างจังหวัด โครงข่ายคมนาคมยังไม่ครอบคลุมและไม่เพียงพอต่อการเชื่อมต่อระหว่างระบบขนส่งประเภทต่างๆ เช่น ถนน รถไฟ ท่าเรือ และสนามบิน ยังไม่ราบรื่นทำให้การขนส่งสินค้าไม่มีประสิทธิภาพ และเพิ่มต้นทุนโลจิสติกส์โดยรวมของประเทศอีกด้วย ปัญหาความปลอดภัยอุบัติเหตุบนท้องถนน ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ที่ฆ่าชีวิตและสร้างความเสียหาย ต่อเศรษฐกิจและสังคมอย่างมหาศาล สะท้อนถึงความจำเป็นในการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยอย่างจริงจัง ปัญหาเหล่านี้หากเกิดการพัฒนาการคมนาคมที่ครอบคลุมและยั่งยืน จะเป็นรากฐานสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยให้เติบโตอย่างมั่นคง เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลก ดึงดูดการลงทุน การสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชน นอกจากนี้ยังจะช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งจะเป็นรายได้หลักของประเทศ ให้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างเพิ่มมากขึ้น มอบประสบการณ์การเดินทางที่ราบรื่น และน่าประทับใจ ซึ่งจะนำมาสู่การกระจายรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่นอย่างทั่วถึง ท้ายที่สุดนี้ การพัฒนานี้จะยกระดับคุณภาพชีวิตในการเดินทางของคนไทยทุกคนให้สามารถเข้าถึงโอกาสต่างๆ ได้อย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา การทำงาน การเข้าถึงบริการสาธารณะ ด้วยศักยภาพของทางพรรคเพื่อไทย ความมุ่งมั่น วิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ประสบการณ์ และความเชี่ยวชาญของทางพรรคที่มีผลงานอย่างเป็นรูปธรรม ดิฉันเชื่อมั่นว่าเราจะร่วมกันแก้ปัญหาและพัฒนาการคมนาคมได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันสมัยได้อย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะ